ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการเล่น Free Fire ยังไงให้โหดขึ้นนะครับผมจะเป็นยังไงก็ฝากไปรับชมด้วยนะครับผม
What are you waiting for? What are you waiting for? It's not time to be the sheep on the What are you waiting for? What are you waiting for? It's not time to take.
โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคหาเพชร Free Fire นะครับผมโอเคครับผมอย่างแรกนะครับก็ต้องเข้ามาที่เว็บ Respect นำนะครับเข้าสู่ระบบเว็บเฟซบุ๊กนะครับเพราะว่าง่ายดีนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เข้าสู่ระบบเสร็จสิ้นแล้วต่อไปเราจะมาทำการเติมเงินนะครับผมนี่ก็จะมี3ช่องทางการเติมเงินวันนี้ผมก็จะมาเติมเงินด้วย True Wallet อัตโนมัตินะครับผมวิธีการเติมเงินนะครับคือนำเลขอ้างอิงมาใส่นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนะครับผมโอเคครับพอเราได้เลขอ้างอิงมาจากการที่เราโอนเงินใส่เบอร์นี้แล้วนะครับผมก็นำมาใส่เลยนะครับผมโอเคแล้วก็ยืนยันการทำรายการนะครับผมแล้วก็กดโอเคไปเลยตอนนี้เครดิตก็เข้าไปที่เรียบร้อยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมสุ่มของรางวัลนะครับโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมสุ่มของรางวัลที่มีชื่อว่า Lucky Spin นะครับผม วิธีการเล่นนะครับคือนำ UID ของท่านมากรอกเลยนะครับผมปึ๊บโอเคแล้วก็รอสักครู่นะครับรอระบบตรวจสอบสักครู่นะครับผมโอเคครับผมตอนนี้พอเรากรอกเสร็จแล้วนะครับเวลาเราสุ่มได้เพชรก็จะเข้าเกมอัตโนมัติเลยนะครับผมแล้วก็เช็คชื่อตัวดีๆนะโอเควันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาเริ่มทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสุ่มครั้งละ10เครดิตนะครับปั๊บครั้งแรกจะได้อะไรหรือเปล่าทุกคนครั้งแรกจะออกหรือไม่ออกนะครับผมเว็บ Respect Shop เฮ้ยมาถึงก็ออก172เลยทุกคนเฮ้ยเป็นไปได้ไงครับเนี่ยมาถึงก็ออกเลยนะโอเคงั้นผมสุ่มเรื่อยๆเลยละกันวันนี้ผมจะมาแบบทำการปั๊มเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนออกอีกแล้วเฮ้ยออก2ครั้งติดเฮ้ยงงเลย เฮ้ยผมว่าแปลกๆละทำไมออก2ครั้งติดแบบนี้ผมว่า bug แน่นอนทุกคนงั้นผมสุ่มเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับเฮ้ย68เพชรมา68เพชรออกแล้วทุกคนคือแบบมันเริ่มแบบดวงกลับมา เฮ้ย1,800เฮ้ยแบบทำไมหลังๆรู้สึกทำไมดวงดีอะ เฮ้ย1,052เพชรทุกคน โอ้โหโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปเช็คในเกมกันเลยดีกว่านะโอเคครับตอนนี้เพจก็เข้าเกมไปเรียบร้อยนะครับก็ไปสุ่มกันได้นะเว็บ Respect Shop นะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมก็มีกับผมนะฮะFAMMOZYกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการเล่น Free Fire ยังไงให้โหดขึ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาทำการเริ่มสอนกันเลยดีกว่านะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีอยู่4เทคนิคนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาสอนเทคนิคแรกกันเลยดีกว่านะฮะเทคนิคแรกที่เราจะสอนวันนี้นะครับคือการมีไหวพริบที่ดีนะฮะผม เทคนิคแรกคือไหวพริบนั่นเองนะครับผม สำหรับวิธีการฝึกวิธีนี้นะฮะผมมันก็ไม่ยากเลยนะครับผมพยายามเล่นจังหวะเร็วๆนัวๆหรือว่าพยายามเจอศัตรูที่เก่งกว่าหรือว่าแบบเราอย่าไปกลัวนะครับเวลาเราเล่นเราก็มาลองฝึกเล่น 2 1 4 1 หรือว่าเราอยากเล่นแบบ 1-1 เราก็แบบมาแบบเล่นแนวบุกนะครับผมมันจะได้ไหวพริบมาเองนะครับผมเราจะได้รู้ว่าจังหวะไหนเราควรเล่นแบบไหนนะครับผมแล้วก็แบบจะรู้ว่า การยิงแต่ละครั้งมันต้องเล่นยังไงมันต้องตั้งไอวอลแบบไหนอะไรแบบนี้นะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นสำหรับวิธีแรกนะครับก็คือไหวพริบนะฮะโอเคเดี๋ยวผมมาลองทำการยิงกับเขาให้ดูเลยดีกว่านะฮะ อยู่ไหนละเมื่อกี้มันอยู่นั่นไงเห็นไอวอลแล้วฮะโอเคผมก็จะแบบกระโดดรอนะฮะผมพยายามกระโดดเข้าใส่นะฮะมาปุ๊บผมยิงดักหน้าละ ปั๊บสะบัดจอยิงไม่โดนไม่เป็นไรนะฮะสะบัดปืนยิงเรียบร้อยหัวแตกโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมสำหรับวิธีที่2นะครับคือการยิงหัวนะครับผมวิธีนี้คือมันเยอะมากนะครับสำหรับการยิงหัวนะครับผมอยู่ที่ทุกคนจะเล่นนะครับการยิงหัวก็จะมีหลายแบบนะทั้งตัว J การกระตุกเป้าหรือว่าดึงลงลากขึ้นนะครับผมอันนี้คือมันมีวิธีการยิงหัวในมือถือแล้วก็คอมคือเยอะมากนะครับผมอยู่ที่เราจะไปนำไปประยุกต์ใช้นะครับผมว่าแบบเวลาเรายิงแบบไหนควรใช้วิธีไหนอะไรแบบนี้นะหรือว่าเราจะทำการยิงแบบสุ่มก็ได้เหมือนกันนะฮะก็มีโอกาสติดหัวเหมือนกันนะฮะผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองแบบสอนยิงหัวแบบคร่าวๆกันเลยดีกว่านะฮะมา ปั๊บโอเค วิธีแรกนะครับคือการวางเป้าไว้ใต้เท้าแล้วก็ลากแบบตรงๆขึ้นไปเลยนะครับผมแต่ว่าผมจะไม่ยิงให้ดูนะเดี๋ยวเขาตาย <laughs> เพราะมีคนเดียวด้วยอันนี้คือวิธีแรกนะครับผมคือการวางเป้าขึ้นสีขาวใต้เท้าวิธีที่2วางเป้าไว้เหนือหัว แล้วก็ลากแบบตัว J นะครับผมนี่ดูแบบนี้นะ วิธีที่3คือวางเป้าไว้บนหัวเป๊ะๆเลยแล้วก็กระตุกลงลากขึ้นนะฮะคือการกระตุกปุ่มยิงนะฮะก็จะมีประมาณนี้สำหรับการยิงหัวนะฮะ โอเคครับผมก็มาอยู่กับวิธีต่อไปเลยนะฮะวิธีนี้คือการเล่นเชิงนะครับผมเล่นเชิงคือยังไงคือการเล่นที่มันแบบจังหวะที่มันตึงๆนะครับผม วิธีนี้คือผมไม่ค่อยได้สอนเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าคือวิธีนี้ผมบอกเลยยังไงก็เล่นแบบชัวร์แน่นอนฮะสำหรับวิธีการเล่นเชิงนะฮะผม แต่ว่าผมแนะนำนะในการเล่นวิธีนี้เราควรที่จะแบบเราคุยกับเพื่อนไว้ก่อนแล้วว่าวันนี้เราจะมาเล่นแบบนี้นะตอนนี้เราจะเล่นแบบนี้นะเพราะว่าการที่อีกฝั่งเจอมันอาจจะมองเป็นการแบบยืนรอนั่งรอหรือว่าเล่น snap แบบนี้นะฮะมันจะทำให้อีกฝั่งอาจจะไม่พอใจก็ได้นะฮะผมแล้วก็คุยกับอีกฝั่งว่าเราจะเล่นแนวนี้นะอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับการเล่นเชิงนะครับผมโอเค ปั๊บเกือบละเกือบละมาเดี๋ยวเรามาทำการเล่นเชิงให้เพื่อนๆดูกันเลยดีกว่านะครับ ปึ๊บ snap ice wall ก็แต่ละเทคนิคที่ผมสอนไปก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะผมไม่จำเป็นต้องเล่นแบบผม 100% นะฮะผมแค่มาเป็นแนวทางให้นะครับผมว่าเล่นแบบไหนดีหรือว่ามีเทคนิคเพิ่มเติมอะไรแบบประมาณนี้นะฮะผมนี่เรียบร้อย ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมสำหรับเทคนิคสุดท้ายนะครับคือการ combo ปืนนะฮะผมการ combo ปืนเป็นยังไงคือการเล่นยิง1ปืนแล้วก็สับเป็นอีกปืนนะครับผมโดยไม่ใช่การสับเป็นหมัดนะครับผมเดี๋ยวดูใหม่นะฮะผมจะเล่นลูกซองสับลูกซองนะครับผมนี่ ปุ่มที่แนะนำนะครับผมควรใช้ปุ่มยิงซ้ายนะครับผมคือปุ่มด้านซ้ายบนเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผมนี่ทุกคนเห็นไหมฮะคือปุ่มยิงซ้ายนะที่ผมขยับอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ปุ่มนี้มีประโยชน์ก็คือเราสามารถเล่นสับปืนหรือว่าเล่นให้พลิ้วขึ้นได้นะปุ่มนี้คือมีประโยชน์มากนะครับผม ก็วิธีนี้นะครับมีประโยชน์ยังไงก็คือเวลาเรากระสุนหมดอ่ะเราสามารถเล่นอีกปืนได้ทันทีเลยนะครับผมมาเดี๋ยวผมมาทำการยิงเขาให้ดูกันเลยดีกว่านะครับคือการเล่น combo ปืนนั่นเองนะครับผมสำหรับวิธีนี้นะแล้วก็สามารถเล่นเป็น step จิงโจ้ก็ได้นะครับผมโอ้โหโคตรดีอะบอกเลยสำหรับ step นี้นะครับผม มาทุกคนเดี๋ยวผมจะมาทำการปิดฉากแล้วนะครับผมเมื่อกี้ผมกระโดดลงมาก่อนเนี่ยเขากระโดดมาสับปืนสับปืนสับปืนอุ้ยไม่โดนสับปืนเรียบร้อยหัวแตกก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมมาเปิดการตั้งค่าท้ายคลิปให้เพื่อนๆดูกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวไปดูการตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับ